นั่งให้หายก่อนเดี๋ยวจะเป็นเอง ญาติโยมทั้งหลายลำดับต่อไปเป็นการเจริญพุทธมนต์นะจ๊ะ ขอให้ทุกคนตั้งจิตตั้งใจอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยให้ปกปักรักษาตัวเราและบุคคลที่เรารักโดยเฉพาะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถขอให้พระองค์ท่านมีพระพลานามัยแข็งแรงทรงพระชนมายุยิ่งยืนนานขอให้ทุกคนตั้งใจฟังพุทธมนต์ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะอิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมา สัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโย หิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆอา หุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเพตังโลกัสสติ ญาติโยมใส่บาตรได้จ้ะพาหุงสังหันสมภินิมิตสาวุธันตังเพเมขลังอุทิตโครัสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิโยจิตสาภราติโทระปนาลวกมากมทาทยาคังขันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงขจวรังอติมาตโพตังทาวะกิจากมัสนีวสุธารุนันตังเมตังพุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุเขตคาธรรมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังเอติปิสังขตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานกัตถมุทรานิว ภิยาจินจายพุทธวจนังชนะกายมาเชสันเตนะโสมเวทินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจวิโตจิตวามุนินโทตันเต ชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมเหติปุตเตนะเทระพุชเคนะธมาปยันโตอิทุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทาหทิทิพุชเคนะสุทาทา ทังพระมังวิสุทธิชุติมิทิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคาถายโยวาจโนทินาทิเนสารเตมะตันติ หิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโม ขังสุขังอธิกมายนโรสปัญโย มหา